เออว่ะ พอมานั่งคิดดูแล้วก็คือ ก็ชอบ ไม่ใช่ว่าอ๋อเพราะว่าสูงเลยชอบหรือว่าอ๋อเพราะว่าตัวเล็กเลยชอบ อะไรเงี้ย ก็แค่ชอบ อุ้ย inner เหมือนตามไอดอลเลยอ่ะ พี่ตอมน่าชอบแบบขาวดีเพราะว่าพี่ตอมชอบผู้ชาย type เกย์ เกลียดอ่ะ เกลียดอ่ะ เราชอบเกย์แล้วผิดอะไรอ่ะ เราชอบเกย์แล้วมันทำไม เราชอบผู้หญิงแล้วมันทำไม หรือเราชอบผู้ชายแล้วมันทำไม มันทำไม เราจะชอบใครแล้วมันทำไม ฮะบูลลี่หรอเราชอบเกย์แล้วบูลลี่หรองงมาก งงอ่ะ ชอบเกย์แล้วไงอ่ะผิดอะไรอ่ะโอ้ เป็นคนลื่นไหลทางเพศ ใช่ปะใช้คำถูกปะ ลื่นไหลทางเพศ โดนบูลลี่เออสเปคหนูพี่ตอมติ๊กถูกทุกข้อเลยเหรอ หรอคะติ๊กถูกยังไง ไหนเล่าซิอะตอมติ๊กถูกยังไงบ้าง ขาวดีสะอาด เออเออใช่แต่ว่าหนูชอบคนสะอาด แต่ว่าไม่ได้ขนาดแบบว่าต้องเนียบทุกอย่างก็ได้ แต่ว่าแบบเออ อ๋อหนูอาจจะชอบคนที่ดูแลตัวเอง เออ ใช้คำว่าดูแลตัวเองได้ไหมนะ อย่างแบบสมมติป้าหนูไม่ต้องสมมติอะเรื่องจริง อย่างป้าหนูอย่างเงี้ยป้าหนูเป็นผู้ชายที่แบบ <coughs> รักสะอาด ทาโลชั่นทาครีมกันแดดอะไรอย่างเงี้ย เออแบบ ดูแลตัวเองอะแบบ ป้าหนูจะเป็น feel แบบกินอาหารแบบสุขภาพสุขภาพหน่อย ก็ออกกำลังกายอะไรเงี้ย
Keep on moving
เออ
through every fall, through every shade. I'll find my path, no matter the break. I might trip, I might lose ground, I'll rise again.
เออ ไม่แต่ว่าเอาจริงอะตอมก็ไม่ได้ชอบออกกำลังกาย
Even if I bend,
เว้ยแต่ว่าทุกคนอย่าลืมทาโลชั่นก่อนนอนนะคะ คือยิ่งตอนเนี้ย มันเป็น feel แบบมันหนาวอะ อากาศมันแห้งทุกคน ต้องทาโลชั่นนะ
Bit by bit,
ใช่เดี๋ยวผิวแห้ง
even if I stumble, I'll do my best.
ลิปมันดีๆ มันมีของญี่ปุ่นอะ ยี่ห้อขึ้นต้นด้วยตัวดีด็อก ดีมาก
Even if I stumble, even if I swear,
เตงลิปมันไม่มีคนทาให้หรอ ลิปมันมันทาเองก็ได้เปล่าอ่ะ
through every fall, through every shade, I'll find my path.
ต้องมีคนทาลิปมันให้หรอ ทำไมลิปมันทาเองไม่ได้อะ
I might lose ground, I'll rise again when hope is found. Even if I falter, even if I bend, I'll stay the course until the end. Bit by bit, step by step, even if I stumble,
ยี่ห้อโลชั่นที่ใช้
do my best.
คือหนูใช้หลายยี่ห้อเลย ตามสภาพผิวแต่ละวัน D จะดดดดด H ดดดดดด C ต้องไม่ใช่แท่งสีชมพูนะ คือแท่งสีชมพูก็ดี แต่ว่ามันมีที่ดีกว่าคือแท่งสีม่วง อันนั้นดีมาก แบบดีเหมือน ลิปยี่ห้อฝั่งโซนเมกายุโรปที่แบบ
But we're so warm
แท่งหนึ่งแบบ
through icy
2,000 กว่า
we weather
ได้เลยอะ หนูค้นพบตอนหนูไปเที่ยวญี่ปุ่น
snowflakes.
แล้วหนูก็ซื้อมาลอง แล้วก็แบบ โอ้ my god
World turns white, but in
ขึ้นตำแหน่งลิปดีเด่น
it feels so right. The chill may bite, the frost may
ไม่สีชมพูก็ดี คือก่อนหน้านั้นเคยใช้สีชมพูเหมือนกัน แล้วก็ตอนที่ไปเที่ยวอีกรอบอะ
fades away.
มันมีสีม่วง
Winter is hard, but we don't mind.
โลชั่นไม่รู้แต่ว่าครีมอาบน้ำใช้ของ Baby Bite แต่ว่า Baby Bite ก็มีโลชั่นขายนะคะ อย่าลืมใช้นะคะ
Fire
<laughs>
but our hearts ignite through the coldest night.
แล้วมันก็มี
Hold on tight. The world
ยี่ห้อเกาหลีที่มันเป็นที่มาร์กปากอันนั้นก็ดีนะคะ
but we remain
พูดแบรนด์เลยก็ได้ลาเนตสีชมพู
through snow and rain. Winter is cold, but we're alive.
หรือว่าความจริงแล้วหนูควร
Every moment
ทำคอนเทนต์ beauty blogger แต่ไม่ได้อ่ะ คือมันไม่สวยอ่ะ ทุกคนเข้าใจปะ คือพอมันไม่สวยอ่ะ แล้วมันแบบ
Like a perfect dream.
มันมาได้เลย มันมาได้นี่
You want me open? I'm locked inside. You call it freedom.
โอ้
I call it pride.
Don't tell me to change
มีไอ้นี่ไหม feeling แบบว่า
or break my
จะเป็น beauty blogger ก็ไม่เชิง แต่ว่าเป็น feel แบบ อะไรเกี่ยวกับการดูแลตัวเอง เขาเรียกก็เป็น beauty blogger ปะ ถ้าเกิดว่า ให้หนูสอนแต่งหน้าอะไรเงี้ยรู้สึกว่าเออมันอาจจะไม่ได้ขนาดนั้น แต่ว่าถ้าถามเรื่องแบบดูแลตัวเองว่าต้องแบบ
Open mind, you say.
ใช้อะไรอะไรเงี้ย นี่คิดว่าได้อยู่นะ
Not my style. I've closed my door.
อุ้ย จะบอกว่าก่อนหน้านี้ตอมอะ
I'll stay.
คือตอมอะไม่ได้รู้ตัวนะว่าตอมแพ้ยาสีฟันอะแต่ว่าขอบปากตรงเนี้ยลอก แล้วก็เปลี่ยนยาสีฟัน แล้วก็หายเลย
You want.
ไม่ตลกนะคะ ยาสีฟันไม่ตลกนะคะ ยาสีฟันทำให้ปากลอกจริงๆ
Standing tall. Your
สอนกรีดตา ทุกวันนี้ตอมกรีดตาไม่เหมือนเดิมนะคะ
Behind.
ปล่อยวอล์ก9 ชั่วโมงได้ไหมสักคลิป
You think it's weakness
โอ้โห
to guard my space, but I call it strength to know
อุ้ย เมาเพลินทุกคน ทุกคนต้องปล่อยหนูไปนอนได้แล้ว นี่มันเที่ยงคืนแล้ว
Open
<laughs> ทุกคนนี่มันเที่ยงคืนแล้ว เมาเกิน
Closed isn't wrong. I choose my way. That's where I belong.
อุ้ยชอบน้ำหอม อุ้ยถ้าให้พูดกันเรื่องความชอบนี่แบบ เล่า3 วันก็ไม่จบอะทุกคน
And walk
คือวันนั้นที่หนูไปทำน้ำหอมมาหนูชอบมาก ชอบมากเลย แบบมาก
my life, and I'll choose my way. No open minds,
ทำมาขายก้อนๆเหรอ
no games to play.
ก้อนๆจะชอบเหรอ แต่วันนั้นหนูไปทำมาแล้วแบบว่า เออ พี่หนูรีวิวว่ากลิ่นมันจะเป็น feel แบบ หอมหอม fresh fresh sport นิดนึง แต่ว่าไม่ได้แบบแมนขนาดนั้น เอางี้คือไปทำด้วยกัน3คนทำมา3กลิ่น แล้วพี่เขาดมกลิ่นเนี่ย แล้วพี่เขารู้ว่าหนูเป็นคนทำ ก็เลยแบบ โอ้ หรือว่าฉันจะ represent ได้ด้วยกลิ่นนี้นะ อย่างนี้
It holds the love when we meet. The colors fade.
ยังไม่เคยลองใช้จริงๆอะค่ะ เพราะว่าทำมาก็คือเป็นของขวัญวันเกิด
Thread of hope that moves us on. It twists and turns through time and space. A quiet hope, a gentle trace. A ribbon shines in morning light. Stays with us.
มันเป็นกลิ่นที่อยู่ ตรงกลางระหว่างกลิ่น fruity กับกลิ่นแบบทรงแบบ fresh fresh
Guides our hearts
คือหนูอะเป็นคนชอบ fruity นะ แต่ก็ไม่ได้ชอบกลิ่น fruity แบบ fruity ตะโกน แล้วก็ชอบกลิ่น fresh feel แบบกลิ่นสปอร์ตอะกลิ่นแบบ ocean อะไรเงี้ย แต่ก็ต้องไม่ใช่ ocean ตะโกน
Through joy and pain, it weaves us close in time and
ทุกคนลองไปทำนะ ทำน้ำหอมสนุก
lasting thread, so soft, so kind.
คนที่จะทำน้ำหอมต้องเป็นคนที่จมูกดีมากๆ คิดว่าอะตอมคิดว่าในบรรดา scent ทั้งหมด ของอะตอมอะตอม ได้รับกลิ่น ดีที่สุด ชอบแยกน้ำหอมมือใช้จบ คือตอนนี้เที่ยงคืนแล้ว ทำไมยังไม่นอน อ๋อใช่ แต่ว่าน้ำหอมที่เมอใช้ก็หอม คืออะตอมกำลังจะลงแล้วทุกคน อะตอมกำลังจะไปแล้ว เมอบวก2ชั่วโมงไหม คือทุกคนต้องบอกว่าให้อะตอมกับมือไปนอน ไม่ใช่บอกให้อะตอมพาน้องมาไลฟ์ คือจริงคือหนูอยากไปเข้าห้องน้ำ <laughs> แต่หนูจมูกดีนะ แบบวันไหนน้องเปลี่ยนกลิ่นน้ำหอมมาหนูก็รู้ ช่วยทำหัวใจด้วยมือได้ไหม ได้ ตอนนี้แบงเกตกำลังทำอย่างอื่นนอกจาก เสื้อผ้าด้วย ใช่ พักผ่อน พักผ่อน ใช่ ต้องไปล้างจานอีก บายบาย หมวกก็ทำหมายถึงว่าอย่างอื่นนอกจากเสื้อผ้า ที่แบบไม่ได้เกี่ยวกับ clothing อะ คือเที่ยงคืนแล้วเนี่ย คือเมาเกินติดเมาเกินที่มันเที่ยงคืนแล้วนะ โอ้ คือน้ำหอมทำแต่ไม่ได้บอกว่าจะทำในแบงเกตสักหน่อย สงสัยสีชมพูต้องถูกนำไปพิจารณา เปลี่ยนเป็นสีครีมแทนก็ได้อะ บ๊ายบาย คนเยอะขายเสื้อขายเสื้อ yes Blanket new collection is now available. Okay. The new t-shirt. Bye bye. นายครับ ตอมตอมครับ หวานาม good night too. Bye bye. <laughs>